นี่คือเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์กระบือพ่อพันธุ์ระดับแกรนด์แชมป์ประเทศไทยร่างใหญ่ตัวงามที่เจ้าของฟาร์มจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำมาโชว์ความหล่อในการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและส่งเสริมการเลี้ยงกระบือที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามสำหรับเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ถือเป็นกระบือพ่อพันธุ์ที่มาครบตามอัตลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งรูปร่างโครงสร้างหน้าตาด้วยผลงาน 7 ถ้วยพระราชทาน 9 แกรนด์แชมป์ถือเป็นผลงานการประกวดในระดับประเทศที่การันตีถึงความงามที่โดดเด่นของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีซึ่งการมาโชว์ความหล่อที่จังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ทางเจ้าของฟาร์มได้นำผลงานก็คือลูกชายของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ที่เกิดจากแม่บ้านๆมาโชว์ให้ประชาชนที่สนใจที่มาร่วมงานได้รับชมกันอีกด้วยซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือเป็นอย่างมากครับ
พี่น้องชาวมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ชื่อบิ๊กบุรีรัมย์นะครับมาจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับดีกรี7ถ้วยพระราชทานแล้วก็9แกรนด์แชมป์นะครับ ก็ เขาเป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับแล้วก็แม่ทางหงหยก เขา มีความสวยงาม แบบ 100% นะครับจะหาจุดตัดคะแนนยากมากนะครับแล้วก็เป็นปลายมีลักษณะที่โดดเด่นที่เนื้อนะครับ ส่วนน้ำเชื้อ เราจะขายในราคาเกษตรกรนะครับคือ 5,000 บาท ก็12 หลอด
ครับ
ในงานนี้ก็แถมให้เป็น15 หลอดนะครับ
15 หลอดครับ
แล้ววันนี้ก็นำผลงานของเขานะฮะเกิดจากแม่บ้านๆนะครับ142 อายุ3 เดือนเต็มนะครับเอามาโชว์
เอาไอ้ตัวเล็กมาข้างหน้าดิครับเอาให้ท่านประธานดู
ครับผม
นี่คือลูกของบิ๊ก
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับผม
ก็แสดงว่าถ้าเรามีแม่บ้านๆของเราเนาะเลี้ยงไว้ถ้าผสมกับพันธุ์ดีก็จะได้ลูกสวยเหมือนกัน
ใช่ นี่นะครับการพัฒนาเอามาโชว์เอามาส่งกันแล้วก็บิ๊กนี่เขาจะส่งถ่ายทอดได้เหมือนพ่อเขาทุกแม่ นะครับ
เดี๋ยวถามคำหนึ่งแม่ซื้อมาเท่าไหร่ครับแม่เนี้ยราคา
ครับผม แม่ซื้อมา 300,000 ครับ
300,000ลูกตอนนี้คนให้เท่าไหร่ฮะ
อยู่ประมาณ 500,000 นะครับ 500,000 ครับแต่ก็ยังไม่ได้ขาย
500,000 แล้ว นี่ตัวผู้นะพี่น้อง
ตัวผู้ครับตัวผู้
ถ้าตัวเมียนะไม่น่าต่ำกว่าล้านนะเสียเนาะ
ก็หวังว่าลูกเขาจะได้แทนพ่อเขาในอนาคตแล้วดูท่าทางก็มีสิทธิ์อยู่
ครับ มีสิทธิ์อยู่
ครับผมครับผมครับ
นี่คือบิ๊กบุรีรัมย์ครับเสียงปรบมือ
ครับยังไงฝากเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ไว้สักตัวหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มา ขยับต่อเลยฮะเอาควายพักผ่อนได้นะฮะตัวที่โชว์แล้วนะฮะ